กินให้หมดบบี้กัดอย่างนี้เลยบีบี้ไม่ได้กินนมแม่นะแม่บอกก่อนกัดอย่างเงี้ยไม่ให้กินนะแม่บอกก่อนนะเนอะได้กินนมชงนะโอเคไม่ต้องถ่ายจบแยกย้ายเก็บโทรศัพท์